เชิดเชิดมาถึงนี่นะเดินมาถึงนี่แต่ว่านี่ซับขวาไหมเราจะไปนี่ก็ปึ๊บ ไปนี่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 นี่พอก็รัวปึ๊บก็ คนลุกเลย
อย่างนี้
อ่า
ก็คือต้องลู่ไปกับผ้า
อ่ารูดกับผ้าเพื่อจะได้ข้างนอกจะได้เห็นเงาไงเพราะแสงมันจะออกไปจากนี้เลย
เนี่ยเขาเขียนว่าตลาดเปิดแล้ว
ไม่ใช่
ฮะหรือวะ
บ้าตลาดบางระจันอะไรวะ
อ๋อ
ยึดมั่นให้น้องชาติไทย
อ๋อเดี๋ยวเราไปนี่กันก่อนทุกคนเราจะไปวัดที่เรายังไม่เคยไปที่สิงห์บุรีกันแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าทริปหนึ่งวันที่สิงห์บุรีเราจะไปที่ไหนบ้างติดตามกันไปได้เลยค่ะ
ครึ่งวันก็พอแล้ว
สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน เราจะไปเช็คเอาท์เมื่อคืนนี้ กว่าเราจะหาที่พักได้ประมาณสัก สองชั่วโมง ก็ไม่มีการวางแผน โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะไป ที่อื่น สักที่หนึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัด สิงห์บุรี โอเคเดี๋ยวมาเช็คเอาท์ค่ะหาข้าวกินก่อน ดูสภาพรถเรา ตอนนี้ ต้องเสน่ห์คาแคร์ต้องเข้า ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้การแกะหนังใหญ่นะคะวัดสว่างอารมณ์ที่จังหวัดสิงห์บุรีแต่เมื่อสักครู่ที่เราสอบถามคุณยายพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่อะไรนะอยู่ตรงไหน
ข้างบนศาลาลูก
อ๋อขึ้นไปบนศาลาขึ้นขึ้นไปได้ไหมคะ
จ้า ขึ้นได้แต่คงจะเขากำลังประชุมกันน่ะ คงไม่มีเวลาออกมาเปิดให้หรอก
อ๋อ อ๋อแต่ก็คืออยู่ข้างบนชั้นนี่ใช่ไหม
จ้าอยู่ข้างบน
โอเคขอบคุณมากนะคะ
จ้าจ้า
น่าเสียดายตรงที่ว่าวันนี้เจ้าหน้าที่เขาประชุมกันแล้วก็ไม่มีใครที่ สามารถไปเปิดข้างบนได้เพราะเขาติดประชุมนะคะเดี๋ยวก็ ยังไงเดี๋ยวมาใหม่แล้วกันเนาะนะคะ กำลังจะออกไปแหละ แล้วก็พอดีเห็นว่าเขาน่าจะประชุมเสร็จแล้วก็เลยเดี๋ยวรอเขาเปิดแล้วเราขึ้นไปดูข้างบนพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่ที่วัดสว่างอารมณ์จังหวัด
สิงห์บุรี
สิงห์บุรี ไปค่ะ ไปพี่เกดออกทางนี้ เดี๋ยวเราตามคุณลุงเขาไปดูข้างบนกันค่ะ
จังหวัด
อืม
พอแบ่งเป็นจังหวัดท่านก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะจังหวัดองค์แรกของจังหวัดสิงห์บุรี
อืม
นะแล้วอยู่วัดพระนอนมาก่อนท่านอยู่ที่นั่นน่ะนี่ท่านมีความแบบ ชอบใจเรื่องหนังเนี่ย ท่านก็เลยให้คนเนี่ยขนมาเอามาไว้ที่วัดนู่นเพราะที่นู่นก็ไม่มีใครดู
อืม อ๋อ
ท่านก็เอามาเก็บที่นี่ ก็เลยแล้วพอดีกับนายหนังที่ว่าเขาล่องเรือตามแม่น้ำเจ้าพระยาไปแสดงหนังเนี่ยคนก็ไม่ค่อยดู คนครูเปียครูเปียเนี่ยครูเปียก็เลยรู้ว่าหลวงพ่อเรืองเนี่ยหลวงปู่เรืองเนี่ยท่านอนุรักษ์พวกนี้ไว้ก็เอามาถวายให้ด้วย
อืม
แล้วก็พวกเราก็สืบทอดกันมาจน
อย่างนี้เราเราร่างโครงร่างยังไงอะคะบนบนตัวหนัง
เขาเขาจะมีเป็นไอ้กระดาษไงวาดรูปออกมาก่อน วาดรูปแล้วก็มาแปะกับตัวหนังเนี่ยแล้วก็ต่อตามแบบ
เวลาที่เวลาช่วงที่มีฉายเทศกาลฉายที่นี่ฉายเมื่อไหร่อะคะ
เทศกาลก็จะมีเฉพาะวันไหว้ครูกับว่าถ้าเกิดมีทางจังหวัดหรือไอ้พวกทททท่องเที่ยวเนี่ยมาติดต่อเราก็จะมีฉากเอาเป็นสาธิตตรงด้านนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวดูทางนี้ก็ให้หมดเปิด
อ๋อค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างฉากเนี่ย เนี่ยอย่างฉากของปราสาทของท้าวทศกัณฐ์เนี่ยนะ ถือว่าเป็นตัวหนังที่ มีความสวย
อืม
รายละเอียด ดีมากเลย
รายละเอียดเยอะมาก คือคนทำต้องแบบอดทนสูงมากเลย
โอ้นั่งตอกหนังแล้ว
อืม
นั่งตอกป๊อกป๊อกป๊อกทั้งวันนะ
อย่างนี้คือเวเวลาที่มาทำณปัจจุบันก็คือทำตอกที่นี่ไหมคะหนัง
ก็มีตอกที่นี่ครับ
อืม
มีตอกที่นี่เหมือนกัน
และช่างที่มาทำที่ตอกหนังนี่คือเป็น
ก็ ช่างนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นคนแถวแถวเหนือวัดใต้วัดเนี่ย ก็จะมาแบบเขามีแบบก็ตอนนี้ก็พระที่วัดเนี่ยท่านก็นั่งตอกอยู่ตรงที่หนูยืนรออยู่เมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
พอดีท่านคงไม่ว่างเดี๋ยวบ่ายเที่ยงเที่ยงบ่ายๆท่านก็จะมานั่งตอก
อืมมีกิจกรรมสำหรับตอกทำหนังเนี่ยคือเป็นกิจกรรมอยู่แล้ว
นั่น อ่า จะตาม ธรรมดาถ้านั่นสมบูรณ์ก็จะเป็นหนังแผ่นเดียวกันนี่แหละ นะแต่ว่าอย่างว่านะน้องมันหนังอะมดมั่งมอดมั่งอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยแมลงไอ้กินพวกอะไรต่างๆเนี่ยบางทีเราเก็บไว้มันก็หลุดเข้าไปได้ไง เนี่ยอย่างกรณีอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างมันแทะเข้าไป
อืม
อย่างเงี้ย และอีกอย่างหนึ่งคนบางคนมาเที่ยวเนี่ย อันนี้ผมก็เคยขอร้องว่า
จับเหรอคะ
อย่าจับนะครับเพราะว่าไขมัน
อืม
อืม
ในมือเรามันมี พอไปจับแล้วเนี่ยปั๊บเนี่ยแล้วเราคิดว่ามันมีอะไรแต่ไขมันในมือเรามันติดไปเนี่ย
อืม
ไอ้พวกมดพวกอะไรมันได้กลิ่นมันก็
อื
อดแทะไม่ได้
ม
จากคนสองคนไปสิบคนยี่สิบคนไปเรื่อยๆ
อาจต้องมีป้ายเพิ่มเนาะ ห้าม
ห้ามจับ
ห้ามจับ
เนี่ยอย่างกรณีตัวเนี้ยเนี่ยมาจับกันเรื่อยๆเนี่ย
หลุดไปเลย มดแทะไปแล้ว
มดแทะมั่งตัวแมลงมั่งอะไรมั่งเนี่ย
อย่างนี้พวกช่วงที่เป็นลายเล็ก ๆ อย่างเงี้ยค่ะ เรา เราซ่อมเหมือนกับตรงบริเวณขอบรอบนอกอย่างงี้ได้เหมือนกันไหมคะ?
ได้เหมือนกันครับเราซ่อมได้เหมือนกันแต่ว่าเราก็ต้องดูรายละเอียดอย่างรัดอกอย่างเงี้ย
อืม
มาตรงนี้มาถึงนี้แล้วมันขาดไปเนี่ยอย่างรัดอกเนี่ยในกรณีรัดอกเขาเรียกรัดอกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันขาดไปเงี้ยเราก็ต้องหารายละเอียดที่ว่า มันจะต้องมาต่อกันอย่างนี้ใช่ไหมแล้วต่อมาถึงตรงไหนตัวนี่ตัวแขนนี่ตัวมาถึงตรงนี้นะมายังไงตรงนี้ปันเหน่งมาเนี่ยปันจากปันเหน่งมาเนี่ยมายังไงเนี่ยมัน
ต่อยังไง อืม ค่ะ
มันต้องหาเนี่ยอย่างช่องเนี้ย เราก็ต้องหารายละเอียดใช่ไหมเนี่ยนะ ว่าขานี่สนับเพลานี่เป็นยังไงยังไงยังไงเนี่ยอย่างเนี้ยต้องมีรายละเอียดเราถึงจะมาซ่อมได้
ค่ะ หนัง หนึ่ง แผ่นนี่มันหนักไหมคะ?
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะไปสัมผัสดู
ค่ะ
ไอ้อย่างเงี้ยมันก็เมื่อก่อนนี้เขาทำบางทีถ้าหนังใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยใช้คนเชิดถึงสองคน
อ๋อ คือ คือคนละไม้เลย อย่างเงี้ยเหรอคะ?
อ่าคนละไม้เลยแต่ก็ต้องเต้นไปในแนวทางเดียวกันนะ <laughs> ไม่ใช่คนเต้นทางซ้ายคนก็เต้นมาทางขวา
เออๆ ค่ะ
แต่เอออย่างเนี้ยตัวเดียวเล็กๆอย่างเงี้ยเอออันนี้คนเดียว
อาเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะ
ตัวเล็ก
อ๋อ
อย่างตัวใหญ่ๆนะอย่างเนี้ยอย่างเงี้ยตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย ต้องผู้ชายสองคนเนี่ยนะตัวใหญ่เนี่ย
อืม
เต้น
จังหวะถือ จังหวะอะไรต้องเท่ากัน
อ่าเวลาเวลาจังหวะเวลาเขาคนภาคเขาภาคเขามีคนภาคนะ เขามีคนภาค มันก็จะเป็นเนี่ยอย่างอย่างชุดเนี้ยชุดพาลีเอ่อแยะเอ่อ รับนางมณโฑเนี่ยนางมณโฑก็หายไปตางเลยไหมเนี่ย นะหายไปตางธรรมดาต้องมีตาต่อ
อืม
หายไปตาหนึ่ง เนี่ย เนี่ยพาลีตอนพาลีเขาเรียกพาลีอุ้มนางมณโฑเนี่ย
อันนี้ อุ้ม
นี่แบกทั้งแท่นไปเลย
อืม
นี่แบกแท่นไปเลย
รายละเอียด
เราจะมัวดูทั้งล่างแล้วข้างบนก็มี
อืม
เออข้างบนก็มี
คือสุดยอดฝีมือคนไทย
วันนั้นมีทัวร์ฝรั่งเขามาชมโอ้โห ไกด์บางทีไกด์เขาก็ไม่ไม่ค่อยทราบเรื่องรามเกียรติ์ไง
ค่ะ
ว่าจะอธิบายกันรู้เรื่องว่าทำไมอ่ะ ทำไมนางมณโฑเป็นเมียทศกัณฐ์งี้มาเป็นเมียพาลีอะไรเงี้ยเราก็ต้องรู้ รู้มาบ้างว่าเออทำไมเกี่ยวข้องกันยังไง
อืม
ตอนนี้ก็คือ พาลีไปแย่งนางมณโฑมาจากทศกัณฐ์เพราะทศกัณฐ์ได้รับนางมณโฑมาจากองค์พระอุมาก็หอกข้ามเมืองขีดขินไป พาลีก็โมโหก็ขึ้นไปรบกันทศกัณฐ์แพ้ก็
อืม
อุ้มเอาแย่งนางมณโฑมา
อืม
มาอยู่ด้วยกันแล้วก็จนกระทั่งมีท้องพระรามไอ้ทศกัณฐ์ขึ้นไปฟ้องนางอุมาพระแม่อุมาพระแม่อุมาก็ให้คืน คืนแต่พอดีนางมณโฑมีท้อง เมื่อนางมณโฑมีท้องจะทำยังไงก็เลยผ่าท้องนางมณโฑออกเอาลูกออกมาแล้วก็ไปฝากไว้ในท้องแพะ
จอนี่ก็แบบเวลาดูงานนี่สาธิตใช่ไหมคะ
ไอ้จอก็สาธิตไงสาธิต อ่า หนังที่ทำขึ้นมาใหม่เพื่อเอาไว้แสดง
อ๋อ เป็นตัวสาธิตแทนอย่างเงี้ยนะคะ
อ่าเป็นตัวสาธิตเวลานั้นเขาจะแสดงเขาจะมีสปอตไลท์ส่องจากข้างหลังเมื่อก่อนใช้กองไฟไง ใช้กองไฟข้างหลังจอ
อ๋อสูง
แล้วก็ คนดูจะอยู่ข้างหน้าแต่นี้ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยวิวัฒนาการเขาก็เลย
ค่ะ
เอาใช้ไอ้ไฟอย่างนี้สปอตไลท์อย่างเงี้ยส่องข้างหลังไปแล้วก็เชิด
ก็เป็นไฟแสงสีสปอตไลท์สีส้มอย่างเงี้ยเหรอคะ
สีส้มอ่า
แล้วคนเชิดแล้วเวลาคนที่เขาเขาเชิดตำแหน่งคนคือนั่งหรือว่า
ยืน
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 อ๋อ
เนี่ยอย่างสมมุติอะไรเงี้ยอย่างเขาจะเลี้ยงหนังว่าจะเล่นพระตอนไหนตอนนี้ตอนลิง
ค่ะ
เนี่ยตอนลิงตอนลิงจะออกนั่นปั๊บเขาก็จะ วางปั๊บไว้นี่
อ๋อ คือต้องทาบติดกับตัวแผ่นอันนี้เลยเหรอคะ
อ่าถ้าทางเนี่ยอ่า แล้วเป็นเป็นเงาไงก็จะเป็นเงาเพราะสปอตไลท์มันจะสายออกไปคนดูนั่งอยู่นอกก็จะเห็นเป็นเงาแล้วก็จะเชิด
ค่ะ อ๋อ
จะเชิดหอกไปหรืออะไรจะยกขึ้นมาก็เอออะไรจะแบบนี้ลักษณะแบบนี้อ่า
ค่ะ อืม
และอีกคนหนึ่งที่อยู่ฝั่งนี้ก็ถ้ามีตัวเป็นข้าศึกมาก็อ่ะ
แต่
ไอตัวทางนู้นเชิดมาไอทางนี้ก็เหมือนก็แปะไว้แล้วก็อ่ะ มานั่นนั่นแล้วก็เชิดกันก็ลบกันก็ เข้าไปใกล้ๆกันเงี้ย ก็จะเห็นเป็นเงาเคลื่อนไหว
อืม อ
ไอ้ตัวนู้นก็เชิดเข้ามาถ้าไอ้นี้เป็นลิงไอ้นู้นอาจจะเป็นยักษ์อะไรอย่างเงี้ย
ืม ค่ะ ขอลองลองถือได้ไหมคะว่า
อ่ะได้ดิลูกได้ได้
ว่าแบบ
ลองถือตัวนี้ก็ได้นี่ตัวไหนก็ได้เออลองถือดู ก็มีหนักพอสมควรเหมือนกันนะ
โอ้
เออ
ไม่เบานะ
เออ
แล้วเวลาเราจะรู้ได้ไงคะว่าแบบ คือเอาทางหน้าทางไหนที่ที่แบบว่าออกไปเชิด
ก็ดู
ดูไม้ดิ
ดูที่นี่ว่าเมื่อเราจะมุ่งหน้าไปทางนี้ไหมก็ต้องเอาทางหน้าเนี่ยมุ่งไปทางนี้
อ๋อ นี่ไง
อ่าเนี่ย
อืมอย่างนี้
อ่า
อ่า
อ่าแต่นี้ว่าทั้งหมดว่าเอาหนูมาทางนี้หนูจะมาทางนี้หนูก็กลับ
ต้องกลับหนังเองอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ่ากลับหนังใกล้ให้หน้าเอาเบื้องมาทางนี้ไง
อ๋อ
จากเหนือไปใต้ทีนี้เราอยู่ทางนี้เราใต้จะไปเหนืออ่า
โอ้เพราะฉะนั้นคนที่นี่ก็ต้องพลิกไวเหมือนกันนะคะเพราะว่าอย่างเงี้ยเรายังไม่รู้ว่าจะพลิกยังไงเลย
ก็ต้องพลิกพลิกไว นี่พอเชิดเชิดมาถึงนี่ใช่ไหมเชิดมาถึงนี่เสร็จแล้วก็พลิกปั๊บ
โอ้ยากนะคะตอนพลิกเนี่ย
ไม่ไม่ยากก็ถอยถอยออกมาก็ถอยออกมา
อ๋อแล้วเขาก็มาพลิกทีหลังใช่ไหมคะ
ถอยออกมา อ่าเนี่ยถอยออกมาแล้วพลิก
เออ
อ่าเนี่ยพลิกแต่ตัวเราตัวเราออกต้องมาอยู่ข้างนอก
อย่างนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ เออ พลิกยากแล้ว <laughs> ปึ๊บอย่างนี้
เนี่ยสมมติว่า ไอ้นี้หันหน้าไปทางขวาไหมเราจะไปนี้ก็ปึ๊บนี่ไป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 นี่เนี่ยพอก็รัวกลื้บก็
อ๋อก็ปึ๊บอย่างนี้เลยเนี่ยหนูหนูกลัวมันจะ
ปึ๊บมานี่เนี่ย
เล็กเล็กพอลุ้นค่ะแต่ใหญ่ท่าทางจะแย่
หักไงอย่างเงี้ยเนี่ย ปึ๊บอย่างนี้ ปึ๊บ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 อย่างนี้
อ่า
ก็คือต้องลู่ไปกับผ้าอย่างนี้ทุกอันเลยใช่ไหมคะ
อ่ารู้กับภาพเพื่อจะได้ข้างนอกจะได้เห็นเงาไงเพราะว่าแสงมันจะออกไปทางทางนี้อยู่
อ๋อ อืม วาง หนัก กลัว
แล้วเราคิดดูฉากหนึ่งเราก็จะหลุดไปคนเชิด
กว่าจะจบ
คนเชิดจะต้องเรียกว่าเหงื่อซกเลยละ
เนื้อเรื่อง
อืม
เขามีเปลี่ยนกันไหมคะแบบว่า
มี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 
เพราะฉะนั้นก็จะไม่ไม่ได้มีแค่สองคนที่รอเชิดใช่ไหม
อ่าไม่อ่า ไม่ใช่มีแค่สองคนบางทีถึงหกเจ็ดคน
อืม
ก็เอาสมมติเชิดตัวคนเดียวเงี้ยอย่างคนเดียวเงี้ยเชิดอย่างเงี้ยหรือจะเป็นยักษ์ก็เชิดไอ้ตัวยักษ์เขาก็จะมีไงถึงเวลาไหน บัดนั้นกับบัดนี้เมื่อนั้นเมื่อนั้นคือใช้กับมนุษย์ถ้าบัดนั้นใช้กับยักษ์ถ้าขึ้นภาคแล้วบัดนั้นแสดงว่ายักษ์ขึ้น
ก็เตรียมพร้อมเลย อ๋อ
ถ้าเมื่อนั้นก็แสดงว่าพระรามขึ้นพระรามพระลักษณ์มนุษย์ขึ้น
ค่ะ โอ้โห รายละเอียดเยอะมาก
<laughs> อันนี้เนี่ย มรดกของบรรพบุรุษเราอะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดไทยย้อนยุค บ้านระจันนะคะ ที่สิงห์บุรี จากเมื่อสักครู่ที่เราไปที่ เอ่อวัดสว่างอารมณ์ที่มีหนังใหญ่นะคะ เราก็มาเดินตลาดที่นี่กัน แล้วก็วิดีโอน่าจะ ต้องใช้เวลาในการตัดต่อนิดนึง เพราะว่าตอนนี้ คือเมมร่วงไปอยู่ใน แผงประตูรถแล้วเราต้อง แกะ ประตูรถ เพื่อเอาเมมมาตัดต่อนะคะ เซ็ง เลยต้องมาเดินตลาดก่อน ไปเดี๋ยวเราไป ก็คงจะไปดูของกิน สัก เล็กๆน้อยๆ ถึงว่าลมฟ้าลมฝนมาเลยทีเดียว
เออวะ เอาลูกโอ้
เอาจะยิงกันแล้วนะ อ๋อดาบตั้งอันที่ตอนนี้เอาไปแตะเอาเมมออก ของใจมากทุกคน
อุ้ยไหนกล้วยหวีละสิบบาทเองน่ะ
โซนแม่จำเรียง โซนแม่กาลเกต
อืม เนี่ยเขาด่าเพื่อนไหม
เอาไปแซะ
โอ้ธรรมโชติ
อ่า นี้นะคะ เป็นภายในตลาดก็มี ขนมหลากหลายเลย
บ้าบินเดี๋ยวนี้ก็ทำไม่เยอะทำไม่ได้
นะคะ ขนมเยอะ น้ำตาลสดไหมจ๊ะ
โดดโดดเรื่อง
วุ้นหลอดไหมจ๊ะ
เฮ้ยวุ้นหวานมันสมัยเก่านะ
ตับร้อนนะจ๊ะ กากหมู น่ากินเนาะ หมูแบบชิ้นใหญ่มาก
ละเมออะไร ละเมออะไรมึง
เครียดกับเมม อันนี้ ไปรบก็ข้าศึกมาเมื่อกี้นี้ นักรบเลือดเต็มตัวเลย รบกับข้าศึกเมื่อกี้นี้ นี่ก็ผัดไทยนะเนี่ย
ตอนนี้ไหม
ไทยบาโบราณ
โอ้ยไหม
ฮะ เอาเลยกินได้เลย
เข้าร้าน
นั่งไงอะ
ตรงนู้นจะนั่งข้างในได้ใช่ไหม
เขาใส่กุ้งแห้งเปล่าวะ
สองสองสองจานนะ
ได้ใส่กุ้งแห้งไหมคะ โอเคจ้ะ ค่ะ
สองสองสองจาน
สองที่นะคะ เรา นี่เลยนี่ แล้วนักรบ นักรบจะมาลบกับเราไหมเนี่ย กินผัดไทยให้หายเซ็งก่อนทุกคน
มันเซ็งตรงไหน เดี๋ยวมันก็ออกได้ แต่ใครจะเอาออกแล้วแหละ อืม
เหมือนเป็นแค่ทริปกินอย่างเดียวนะทุกคนทริปเนี่ย เพราะว่า
กิน กินแหลกกินลาน
กินไม่หยุดเลย
ฉันว่านะฉันจะไปเอากากหมูมาร้านนั้นดีกว่าวะมากินกับไข่แกรอฉันอยู่ตรงนี้นะ แกรอฉันอยู่ตรงนี้
กากหมูน่ากินมาก เลย เริ่ม เริ่มคน
ไปกลับบ้าน
กลับบ้าน เออ เราคงจะปิดกล้องที่นี่เลยนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
เจ้าของเพจอารมณ์เสียค่ะ
เซ็ง เมมมีปัญหา ไปแล้ว บ๊ายบาย
อืม